สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีกระทู้มาชวนเพื่อนๆพูดคุยกันนะครับนะครับ เพื่อนๆชอบแบบว่าทำตัวแบบว่าแกล้งจนกันไหมเออแกล้งจนอะไรเงี้ยหรือว่าใช้ชีวิตต่ำกว่ามูลค่าจริงของตัวเองที่มีอยู่อะไรเงี้ย เพื่อนๆเข้าใจที่ผมจะสื่อไหมก็คือว่าเอาไว้ เพื่อป้องกันญาติพี่น้องเพื่อนพ้องที่แบบว่า ไม่ได้สนิทอะไรมากอะไรเงี้ยไม่ค่อยสนิทอะไรเงี้ยที่ห่างเหินกันไปนานแล้วรู้จักแต่แต่ไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ย มายืมตังค์อะไรเงี้ยเพื่อนๆเออนะ ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะเพื่อนๆผมก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรเนาะแต่ก็ ไม่ถึงกับเขาเรียกว่าเดือดร้อนอัตคัดขัดสนเรื่องเงินนะก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเพื่อนๆทั่วไปเนี่ยนะครับทำงานเออทำงานหาเงินมีพอกินพอใช้พอเก็บพอลงทุนอยู่บ้างนะครับผมเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับผม ด้วยความที่ผมแบบว่า เอ่อเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองชอบศึกษาหาหาความรู้เนาะความรู้เรื่องช่องทางหาเงินอะไรเงี้ยผมก็มักจะมีแหล่งรายได้จากหลายแหล่งนอกจากงานประจำเนาะด้วยความที่ผมเป็นแบบว่าเคยเคยเป็นคนจนมาก่อนอันนี้ต้องบอกตรงๆเคยจนแบบว่าจนแบบว่า อ่าต้มมาม่ามากินในครอบครัวต้มมาม่าแล้วมาเขาเรียกว่าสูงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเอามาละลายกับข้าวอ่ะเออหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวอะเอามากินกับน้ำก๋วยเตี๋ยวอะเอามากินกับข้าวแล้วอัดข้าวเหนียวเยอะๆอะไรเงี้ยให้มันอิ่มๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะประมาณนั้นอะแบบว่าจนที่ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีตังค์อ่าที่อัตคัดอะเอออัตคัดอะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเออผมเคยเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลย มันมันก็เลยทำให้ผมแบบว่าพอมีอันจะกินมาบ้างอะไรเงี้ยก็จะทำให้แบบว่า เอ่อใช้เงินแบบระมัดระวังอะเนาะเพราะว่าเงินมันค่อนข้างจะโอ้โหมันไม่ได้หากันแบบว่า อ่าง่ายๆแล้วก็จะถ้าใช้ไปมันก็จะหายไปเลยอะเนาะเออ แล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่ชอบสร้างหนี้จนเกินตัวอะไรเงี้ยก็มีผ่อนบ้างแต่ผ่อนอะไรเล็กๆไม่ถึงกับแบบว่าผ่อนมีปัญญาผ่อนอะเออนะครับแบบว่าไม่ได้ แบบว่าเกินตัวหลักพันเนี้ยผ่อนเดือนละ สองสามพันอะไรเงี้ยเออถ้าถ้าผ่อนไหวอะไรเงี้ยแต่พันหนึ่งห้าร้อยอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าแต่ถ้าแบบว่าเอ้ยไม่ไหวก็เกอดทนเก็บตังค์เอาอะไรเงี้ยเออนะครับก็ถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพื่อนๆครับ ผมจะไม่ค่อยสร้างหนี้ที่มันใหญ่ๆอ่ะนะมันเครียดเออมันเครียด เออแล้วก็ผมก็จะเป็นแนวที่ว่าชอบหาแหล่งรายได้เนี่ยแต่ยุคเดี๋ยวนี้มันอินเทอร์เน็ตมันมันหาข้อข้อมูลข่าวสารนะที่เราจะหาช่องทางนี่เกี่ยวกับหาแหล่งรายได้เสริมอะไรเงี้ยเนาะเออมันก็มีให้เราได้แบบว่าลู่ทางได้บ้างอะไรเงี้ยเนาะอื่นๆเพิ่มเติมในรายได้เสริมอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ผมแบบว่า มีแผนสำรองจ่ายอะไรเงี้ยเออเออพอสมควรนะมีแผนสำรองจ่ายเลยไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะครับหาเงินมาได้ก็ เอ่อซื้อของที่อยากได้บ้างแบบว่าเอ้ย เป็นเหมือนโบนัสเนาะกินอะไรอร่อยๆบ้างไม่ใช่ได้กินบ่อยนะเพื่อนๆครับอย่างไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออผ่อนคลายบ้างเงี้ยเป็นโบนัสให้กับตัวเองที่ทำงานหาเงินมาได้อะไรอย่างเงี้ยเออ บ้างนะครับไม่ใช่แบบว่า เอ่อตระหนี่ถี่เหนียวจนเกินไปอย่างนั้นไม่ใช่นะครับก็แบบว่าเออก็ให้เป็นโบนัสตัวเองอะไรเงี้ยแต่พักหลังๆอ่ะ ผมก็จะเอ่อผมก็จะไม่ค่อยกล้าโพสต์แบบว่ากินหรูอยู่แพง เอ่อลงโซเชียลนะครับลงโซเชียลส่วนตัวเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับ ก็ในอันในนิยามกินหรูอยู่แพงของผมเนี่ยเพื่อนๆครับ นิยามเอ่อเขาเรียกว่านิยามกินหรูอยู่แพงของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนิยามกินหรูอยู่แพงของผมเนี่ยเป็นแนวผมประมาณว่า ซื้อกินตามห้างอ่ะเออตามห้างอย่าง เค เอฟ ซี เอ็ม เค อย่างอย่างตีน้อยอย่างเงี้ยเออตีน้อยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเอ่อประมาณว่าร้านตามห้างอะไรแหละหรือไม่ถ้าไปเที่ยวทะเลก็จะเป็นแนวทะเลซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าเป็นนานๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเพราะผม เคยเคยกินแบบแนวเนี้ยแล้วไปโพสต์โพสต์ในโซเชียลของตัวส่วนตัวอะไรเงี้ย ญาติญาติที่ไม่เคยทักกันมาก่อนอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆครับญาติที่ผมไม่ค่อยได้ทักทายอะไรกันมาก่อนอ่ะอยู่นานนานแสนนานหรือว่าเพื่อนอะไรเงี้ยนานแสนนานอะไรเงี้ยเพื่อนที่ไม่ค่อยได้สนิทอะไรเงี้ย ชอบทักข้อความมายืมตังค์เนาะเออญาตินี่ผมเจอบ่อย <laughs> ญาติเนี่ยญาติที่ไม่ค่อยได้สนิทอะไรเท่าไหร่เงี้ยเจอบ่อยคือแบบว่า เอ่อมายืมตังค์ทักข้อความทัก Messenger ทักไลน์มาอะไรเงี้ยหรือว่าเอาแบบว่าเอาแบบที่เคยเจอแบบ ตรงตรงประเด็นเลยแบบว่าโทรมาอะไรเงี้ยเออโทรมาโดยตรงเงี้ยตีความมาตีความเศร้าเล่าความเท็จโอ้ยังน่าสงสารอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมาขอยืมตังค์อ่ะ คือผมก็ผมก็ให้ให้ยืมนะผมก็เคยเจอเนี่ยก็ให้ยืมไปนะแล้วก็สัญญาเป็นดีเอ้ยเดี๋ยวจะผ่อนให้สามร้อยห้าร้อยต่อเดือนนะผ่อนเออผมก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้คิดดอกอะไรนะเออผมก็ไม่ได้คิด เออไม่ได้คิดดอกคิดเบี้ยอะไรนะเออ ไม่คิดดอกอะไรเลยนะครับผมก็เออเอาเงินต้นมาก็พอเนี่ยคิดคือผมก็อ่าเขาอาจจะเดือดร้อนเนี่ย อืมนะครับ ก็คือว่าพอถึงเวลาปุ๊บใช่ไหมครับพอถึงเวลาอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนจะผ่อนให้นะนู่นนี่นะ ก็ ก็ ไร้ไร้วี่แววในการที่จะ ส่งแจ้งมาบอกว่าเออโอนให้แล้วนะตอนนั้นนี่ไม่ไม่มีครับ พอถึงเวลาแล้วก็ ผมก็เอา ไหนบอกว่าจะส่งมาให้วะไหนบอกว่าจะโอนมาให้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยทักทักไปก็ก็ยังดีนะผมยังโชคดีที่แบบว่าเออทักไปว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาเขาก็ยังให้อยู่นะ ให้จนแบบว่า พอเดือนแรกก็ทักเดือนที่สองอ้าวไม่โอนอีกผมก็ทักไปอีกเดือนที่สามไม่ทักไปอีกจนเหลืองวดสุดท้ายเหลือผมจำได้ว่าเหลือห้าร้อยมั้งเหลือห้าร้อยสุดท้ายผมก็เลยเออผมไม่ทักละผมขี้เกียจละเอาเอาไปเอาไปถือว่าช่วยช่วยกันแต่แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายละคือไม่เอาละ พอหายเงียบไปปุ๊บ สักพักโทรมาอีกแล้วครับ โทรมาขอยืมตังค์ผมผมตอบไงรู้ไหมผมตัดบทเลยไม่มีตังค์ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ เขาก็ทำอะไรผมไม่ได้ ผมก็ไม่ต้องมามีหน้าตาอะไรหรอก เออ ผมก็ไม่ต้องมาเสียหน้า โอ้ เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เออ จะอะไรจะไปนินทาอะไรก็แล้วแต่ เอา เอาที่สบายใจเลย ผมบอกว่าผมไม่มีตังค์ อืม ผมไม่มีตังค์อะ จะมีต้ามีตาสังคังจอมปลอมอะไรก็แล้วแต่นะ ผม ผมไม่เอาละ ผมไม่เอาละ คือไม่ต้องมีหน้ามีตาอวดร่ำอวดรวยอะไรหรอกสำหรับผมนะ ผม ผมขออยู่แบบสบายใจของผมดีกว่า อะไรเงี้ย เออ ผมก็ ผม คือเขายังจำไม่ได้ด้วยนะว่าผมยังติดผมมีห้าร้อยเนี่ย ผมคือผมไม่ทักแล้วไง คือผมจะ จะพยายามฝีตัวหายเงียบไปอะไรเงี้ย แต่เขาโทรมาไง ผมก็บอกว่าไม่มีตังค์จบเลย เออ จบเลย เขาก็ทำอะไรไม่ได้ อ๋อ อ๋อ แล้วเขาได้ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ครับ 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 เร็ว ผมก็วางสายไป แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อมาเลยนะ เออ ดี มันก็ดีนะ แบบว่าเราตอบไปตรงๆเนี่ย ตอบไปตรงๆ มันก็ทำให้แบบว่า เออ มันตัดบทไปเลยอะ เออ เออ มัน มัน มันอาจจะแบบว่า กระอักกระอ่วนหน่อยในช่วง ใน ในครั้งแรกอะเนาะ แต่ครั้งต่อไปมันก็เคยชินนะ พอญาติพี่น้องใครโทรมาผมเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยสนิท ผมก็บอกว่าไม่มีตังค์ ผมก็บอกงั้น เออ จบเลย <laughs> แล้วผมก็ไม่ค่อยกล้าโพสต์นู่นนี่นั่นนะ เพราะว่าเดี๋ยว นะ แต่ที่จริงมันก็เงินส่วนตัวเรานะ มันก็ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขานะ เออ เราก็ทำได้นะ แต่มันก็นะ อย่างที่บอกมันกระอักกระอ่วนเนาะ เออ นะ คือผมก็มารู้ญาติอีกทีนะ ว่าญาติ เออ ญาติคนนี้อีกทีเขาก็จะไปไล่ยืมญาติคนอื่นๆด้วย ญาติคนอื่นก็ไปไล่ยืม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 อะ ทีละนิดทีละน้อย ทีละสองสามพัน ทีละสอง เอาสิบคนก็หลายหมื่นแล้วใช่ไหม เป็นหมื่นแล้วใช่ไหม เออ นะครับ อะไรประมาณนั้นน่ะ คือเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ ผมก็เลย ผมก็เลยไม่ให้เลย ผมก็เลย เออ จบละ คือ คือขี้เกียจ แบบว่า เขาเอาความลำบากใจมาให้เรานะ เออ นะ เอาจริงๆนะ เอาจริงคือเงินมันก็ไม่ ไม่ได้มากโขอะไร สามพันห้าพัน ไม่ ไม่มาก แต่ก็ไม่เยอะ เออ ไม่น้อยนะครับ ไม่มากแล้วก็ เออ มันก็ไม่น้อยนะ แต่ก็ไม่น้อยนั่นแหละ เออ นะครับ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะ ก็ สามพัน ห้าพัน เออ แต่ แต่ผมจะตั้งลิมิต ประมาณเนี้ย ไม่เกิน ห้าพัน ถ้าเอา แม็กซิมัม นะ ไม่เกิน ห้าพัน ถ้าเกินนอกนั้นผมก็ไม่ไหวว่ะ เครียด เออ มาตามทวงอะ แต่มันก็เหมือนแบบว่าเขาเอาความสบายใจมาให้เราอะ ความไม่สบายใจ ความไม่ใช่ความสบายใจ ความไม่สบายใจมาให้เรากระวนกระวายละ เออ เขาจะคืนไหม คืนไหม เขาจะตามสัญญาไหมเนี่ย ต้องมาทวงตลอดอะไรเงี้ยนะครับ เมียผมก็เคยโดนนะ โดนเพื่อนยืมนะ ประมาณว่า โทรมาร้องห่มร้องไห้ตีกับเจ้าแล้วไม่มีตังค์กินข้าว แบบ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  พอเมียผมไม่ยืมปุ๊บ เอาอีกวันหนึ่งโพสต์ลงโซเชียล ไปช้อปปิ้งร้านลา ในห้างซื้อของนู่นนี่ เอาเอียงวะ ก็เอียงวะกันเลยทีเดียวนะ <laughs> แต่ใครแต่อย่างผมเนี่ยแต่ใครที่เคยยืมผมแล้วก็เขาเขาส่งอย่างอย่างเขาเขาจะพยายามแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวส่งผ่อนให้ตามนัดอะไรเงี้ยทยอยส่งแล้วก็ก็มีญาติบางคนที่แบบว่าก็ก็นิสัยดีนะแบบว่าเอ้ยเขายืมแต่เขาเดือดร้อนจริงอะไรเงี้ยเขาก็ผ่อนส่งให้เดือนละห้าร้อยอะไรเงี้ยผมก็เขาก็ให้ส่งอ้าวโอนให้นะเออเหลือเหลือเท่านี้นะเท่านี้นะอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยผมจะจำไว้แบบว่าเออถ้าเขาเดือดร้อนผมก็จะผมก็จะให้เขายืมอีกเออผมเพราะถือว่ามีเครดิตไง แต่ประเภทที่ให้ผมทวงแล้วทวงอีกไม่ไหวอ่ะ มันก็ไม่ใช่ธุระเราหรือเปล่าวะใช่ไหมเออมันก็ไม่ใช่ธุระเราที่ต้องมาทวงเขาต้องนั่นรู้หน้าที่ว่าเออมันต้องถึงแล้วเพราะผมไม่ได้คิดดอกเบี้ยอะไรเลยนะครับผมก็ว่าเออช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆไปก็ไม่ได้มากมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วพักหลังๆเนี่ยผมก็ผมก็ไม่ชอบโพสอะไรแนวนั้นละก็คือผมเฉพาะ โพสประมาณว่าทำกับข้าวกินเองปลูกผักกินเองโอ้วันนี้ผมปลูกผักถั่วผักนู่นนี่นั่นกินเองเลย นั่งรถเมล์ร้อนไปเที่ยวอะไรเงี้ย อ่า วันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่อะไรคำนวณอะไรเงี้ยบริหารเงินอะไรเงี้ย อ่าวันนี้ประหยัดได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะดีใจอะไรก็โพสต์ลงอะไรเงี้ยเออนะเวลานานๆทีไปกินอะไรอันดีๆอร่อยๆลงโซเชียลเหมือนกันนะแต่ผมก็อยากลงอะไรเงี้ยลงแต่แต่ผมจะซ่อนซ่อนให้เห็นเฉพาะ only เมียเห็นเฉพาะเมียหรือว่าญาติสนิทจริงๆญาติญาติผู้ใหญ่ที่แบบว่าเขามีกระตังรวยๆเขาจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เขาจะมองแบบว่าเราอินดูเราอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มองอีกแบบนะเขาเขาเขาอันนั้น ผมจะมีญาติที่แบบว่า ญาติพี่น้องอย่างอย่างฝั่งเมียเขาจะมีญาติที่แบบว่าฝั่งรวยไปเลยอันนั้นเขาเขาจะอันนั้นผมจะให้ให้เขาเห็นเขาเขาก็จะไม่ซีเรียสเพราะว่าเขารวยกว่าเราเขาแล้วเขาไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรกับเราอะไรเงี้ยเออนะเขาไม่ได้มาเดือดร้อนถ้าถ้าคนที่แบบว่า ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่เขาเขาถ้าเขาเห็นเขาเฮ้ยคนนี้มีตังค์เว้ย เดี๋ยวขอไปยืมตังค์คนนี้น่าจะได้เว้ยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแนวนั้นซะไปอะไรเงี้ย เออแต่แต่คนที่ยืมแล้วก็มีเครดิตแบบว่าผ่อนส่งให้อันเนี้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับคือแบบว่าอาจจะ late หน่อยนู่นนั่นนั่นแต่แต่เขาเขาถ้ามีแจ้งอัปเดตอ่ะผมก็จะเออเข้าใจแบบว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่ะถ้ามีถ้าสะดวกก็โอนมาเลยอะไรเงี้ยเออผมก็จะไม่ค่อยซีเรียสอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ที่แบบว่าโอ้โหหายเงียบไปเลยอย่างเงี้ยเครียดแบบว่าอะไรวะ ตอนแรกก็โทรมาคุยกันนานนะดิบดีแต่พอได้ตังค์แล้วหายเงียบอะไรเงี้ยอ้อยเข้าปากช้างอะไรเงี้ยเอออันนั้นก็ไม่ไหวให้เราทวงตลอดอย่างเงี้ยไม่ไหว เออส่วนส่วนตัวผมตอนนั้นผมโคตรทำตัวธรรมดาเลยคือไม่ได้อวดรวยผมก็ไม่ได้มีอะไรให้อวดนะเออเอาจริงนะเออมันก็สบายใจดีนะครับวางตัวแบบสบายใจมากเลยแบบว่าไม่ต้องอวด เออ อะไรมากมายอะไรเงี้ยนะครับคือญาติหรือญาติหรือว่าเพื่อนบางคนอะไรเงี้ย คนไหนที่แบบบางคนแบบชอบอวดรวยอวดอวดอวดมีจริงไม่มีจริงเราก็เราก็ไม่รู้เนาะเออเอาเอาที่เขาสบายใจเลยเอาตีตามที่เลยเต็มที่เลยอะไรเงี้ยแต่ผมขอเป็น no เขาเรียกว่า nobody เนาะไม่ต้องมีตัวตนหรอกที่ไม่มีตัวตนแบบว่าให้เขามาอวยอะไรผมหรอกอะไรเงี้ยดีกว่าเนี่ยแบบว่าสบายใจกว่านะอยู่เงียบๆมาเพละเราไปอะไรเงี้ย เพราะยิ่งผมคิดว่าเพราะยิ่งถ้าขี้อวดมากเท่าไหร่ผมคิดว่านะ มันเหมือนสร้างนิสัยที่แบบเริ่มแบบว่ายังไง เป็นนิสัยที่แบบจมไม่ลงอ่ะ จมไม่ลงอ่ะหรือว่าต้องอวดตลอดเวลามันจะเป็นคนแบบว่า ชูคอหัวสูงตลอดเวลาแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเคยอวดอันนี้มาเดี๋ยวถ้าตกกระป๋องมามามากินอันนี้อ้าว เอาเดี๋ยวเขาจะหาว่าอ้าวอ่าตกกระป๋องไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะแบบว่ามันจะจมไม่ลงไงมันจะจมไม่ลงไงแบบว่ามันจะต้องชูมูลค่าตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยโอ้โห เนี่ยทำตัวลำบากมากเลยนะเพื่อนๆครับทำ ทำเออทำไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผลตอบแทนมันคืออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออภาพสร้างภาพอะไรเงี้ยเหรอผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าว่ามันจะมันจะดีกับผมยังไงอะผมก็เออช่างมันเถอะเขาอยากอวดก็อวดไปอะไรเนี้ยเออผมก็ไม่ไม่ไม่ไปแข่งขันอะไรแนวนั้นอะเนาะเขาเรียก face value ป่ะ face value อะต้องมีหน้ามีตาอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออนะครับไม่เอาดีกว่านะครับผมผมไม่เอาผมผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าผลตอบแทนมันคืออะไรเนาะหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเหรอหน้าตาทางสังคมให้เขาคน ยอมรับเหรอช่างมันไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรผมผมไม่ต้องยอมรับอะไรผมมากมายหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะเออนะครับอยู่สบายใจผมดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> ทุกวันนี้ทุกวันนี้คือเอางี้ คืออย่างเงี้ยเพื่อนๆครับ ทุกวันนี้มีเงินเก็บนะผมไม่ไม่คิดจะไม่มีความคิดที่จะแบบซื้อทองทองที่แบบว่า เออเอามาใส่อะเอามาใส่เส้นใหญ่ๆหรือว่าเส้นตีโป่งใหญ่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าใส่เป็นเลสเป็นทองเหลืองอลามเต็มตัวเนี่ย คือซื้อมาเป็นเครื่องประดับในร่างกายเนี่ยผมคือผม ส่วนตัวเลยนะเพื่อนๆครับ ผมรู้สึกว่ามันเกะกะร่างกายผมยังไงไม่รู้เอาจริงนะ อีกอย่างคือผมเป็นคนขี้ลืมขี้ลืมใส่แล้วเวลาเวลาล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอะไรเงี้ยถอดแล้วไว้ลืมที่บ่อยมากผมเป็นคนขี้ลืมแล้วมันรู้สึกมันเป็นภาระอ่ะเออมันเป็นภาระทางร่างกายผมอ่ะเออ รู้สึกว่ามันเป็นภาระทางร่างกายผมเลยนะว่าเฮ้ย เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพะวงอ่ะเออ พะวงมากเลย คือพะวงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกลัวจะหายกลัวจะอะไรเงี้ย กลัวจะเฮ้ยเดี๋ยวลืมไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย พะวงหน้าพะวงหลังอะไรเงี้ยคือตัดปัญหาไปเลยไม่ใส่อะไรเลยดีกว่าจบปัญหาแบบว่าแต่แต่มีมีใส่อยู่ใส่แหวนแหวนเป็นแหวนทองคำขาว แล้วก็มีฝังเพชรเม็ดเท่าหัวมดเนี่ยมั้งเออเท่าหัวมดเนี่ย <laughs> เป็นแหวนที่เมียผมซื้อซื้อเป็นแหวนคู่ไง เป็นแหวนคู่ให้ผมใส่กับเมียแบบว่าใส่ นิ้วนางนิ้วนางข้างซ้ายอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อเพื่ออะไรเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของครับ เออเพื่อให้แสดงความเป็นเจ้าของคือผมถอดไม่ได้เลยนะคือผมถอดแล้วบางที เออช่วงแรกๆผมจะถอดลืมถอดไว้ที่อ่างล้างหน้าอะไรเงี้ยจะมีเคือง จะมีเคืองแบบว่าเฮ้ยทำไมถอด ไม่รักฉันแล้วหรืออะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ย จะไป เอ่อ เอ่อไม่เอ่อจะมีคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็เออผมก็ใส่ผมก็เลยใส่ตลอดไง ก็เลยใส่ตลอดเวลานะครับต้องใส่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยจำเป็นต้องใส่ไงแต่พวก แต่พวกแหวนนี่ผมก็จะรำคาญนิดนึงว่าตอนผมล้างมือเนี่ยไม่อย่างอย่างสบู่เนี่ยเห็นชัดมากสบู่น้ำยาอะไรเงี้ยมันชอบเข้าไปอัดในซอกแหวนอะเพื่อนๆเคยไหมล้างมือแล้วมันอัดในซอกแหวนคือผมขี้เกียจถอดไปถอดมากลัวลืมไงถอดไปถอดมามันจะลืมไงผมก็เลยล้างทั้งอย่างเงี้ย แล้วสบู่หรือว่าน้ำยามันชอบไปอัดตรงซอกโอ้โหผมต้องมาต้องเลาะเลาะต้องฉีดอะไรอย่างเงี้ยโคตรลำมันก็จะรำคาญนิดนึงนะมันก็จะเหมือนภาระชีวิตนิดนึงอะนะครับเออ ไม่ใส่ก็ไม่ได้เดี๋ยวเมียโกรธนะครับเมียโกรธอีกนะครับ เอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นตัวเงินอะไรเงี้ยผมจะเอามาแบบว่าหมุนลงทุนนะ กระจายการลงทุนนู่นนี่นั่นนะซื้อทองเก็บทองแท่งบ้างแล้วซื้อหุ้นบ้างหุ้นต่างประเทศหรือว่าเอ่อไปเทรดบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีกระจายกันไปนะผมจะแบบว่ากระจายความเสี่ยงไงเออก็ก็ก็อย่างนั้นนะหมุนแล้วมันหมุนกลับมาโอโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแต่แต่เป็นแนวซื้อ ซื้อทองมาโชว์นี่ผมไม่มีแฮะ คือผมไม่ชอบใส่แฮะ ใส่แล้วมัน อย่างที่ผมบอกมันเป็นภาระทางร่างกายยังไงไม่รู้อะเออ ผมก็เลยไม่ไม่อยากใส่ เอาเอาถ้าซื้อซื้อเป็นทองอ่ะก็เป็นทองคำแท่งเลยแล้วเอาเก็บไว้เป็นเหมือน security ทางการเงินอ่ะเอออย่างนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะเพื่อนๆครับ คือ ก็อย่างโซเชียลอ่ะโซเชียลบอกว่าถ้าถ้าโชว์จริงๆโชว์กินหรูอยู่แพงในสไตล์ผมนะในแนวในนิยามผมนะผมก็จะเป็นแนวที่แบบว่า ซ่อนให้คนสนิทจริงหรือว่าให้เฉพาะหินเฉพาะเมียอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เพราะผมเคยโพสต์ไปแล้วมันเคยแบบมีญาติไม่สนิทอะมายืมตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะ เออมายืมตังค์อะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลยลำบากใจมันก็จะ ตอบแบบเอออ่าเออโทรมาอะไรเงี้ยเอออ่าอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งตลอดเวลาอย่างเงี้ยเอ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์หรือว่ามีมุมมองหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรลองมาแชร์กันนะว่าเออผม เคยเจออะไรยังไงกันบ้างว่าญาติพี่น้องอะไรคนสนิทยืมอะไรอย่างเงี้ยยืมยืมแล้วคืนไหมยืมแล้วไม่คืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองเล่าประสบการณ์มาแชร์มุมมองกันเนาะว่าเป็นอย่างไรนั่นเองครับ